นี้ไม่ใช่เป็นลูกปลาตัวเล็กๆนะคะ เป็นปลาที่ทางโรงเรียนนะคะ ท่านผู้อำนวยการคณะครูนั้นได้และนักเรียนนะคะให้ความอนุเคราะห์และการส่งเสริมจากผู้บริหารทั้งสิ้นนะคะลงพักระวังนะคะ เป็นโอกาสดีที่เราทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะคะในวันนี้นะคะ ทางโรงเรียนเบญจมาเทพที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ต้องขอปล่อยปลาในครั้งนี้ด้วย ถือว่าวันนี้เราปล่อยทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และก็ลูกปลานะคะ ที่เจริญเติบโต
จังหวัดเพชรบุรี โดยโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีได้ทำการเลี้ยงปลาน้ำจืด เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนมีใจรักเมตตาต่อสัตว์ โดยนักเรียนและบุบัน ปลาได้เจริญเติบโตกลายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขนาดใหญ่ ซึ่งมีหลายชนิด เนื่องในวาระ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ
ท่านผู้กำกับ เมืองเพชร ที่สิบเก้าที่จริงแล้ววันที่เจ็ดเป็นวัน อนุรักษ์รักษาแม่น้ำเพชร
ไม่ว่าใครก็ว่าไม่ได้นะต้องว่าคนบ้านเราด้วยนะ นั้นก็ฝากทางโรงเรียนน้องๆ
สู่แม่น้ำเพชรบุรีเป็นปลาตัวขนาดใหญ่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานะคะ
ผมบอกแล้วไง
ค่ะและนอกจากนี้ยังจะได้รับ และยังมี